ถึงถึงยังจิมมี่ถึงถึงแล้วครับคุณแซม อ่านั่นนั่นไงเขาอยู่นั่น เอ่อนายใช่คนที่จิมมี่บอกหรือเปล่า ใช่นายเงียบๆก่อนมันจะมีบางสิ่งบางอย่างออกมาแล้ว เอ่อคืออะไรอ่ะ ว้า เออ นั่นมันตัวบ้าอะไรนะเดี๋ยวผมสู้กับมันเองเนี่ย อย่า โอ้ยโดนฉันแล้ว อย่า เออ เจมมี่ อ้า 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 เออ โอ้ยฉันก็ได้รับบาดเจ็บด้วย เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ปีเตอร์นี่ไม่ใช่สไปเดอร์แมนแล้ว
เยี่ย
ปีเตอร์นี่ไม่ใช่สไปเดอร์แมนแล้ว
เยี่ย เฮ้ยนี่แน่ นี่ เออ เยี่ย โอ
ปีเตอร์
้
ปีเตอร์ครั้งนี้ไม่ใช่ปีเตอร์
เออ เออพวกเอ่อพวก ในฉันเกือบตายนะ เออใช่ ว่าแต่คนที่นายต้องการตามล่านี่มันชื่ออะไรอีกอะ ฉันต้องการตามล่าคนที่มีชื่อว่าเออ เขามีชื่อว่า เออแบบนึงนะเขามีชื่อว่าโกแมนอะ โกแมนนั่นเหรอ เราต้องตามล่าเขา เราต้องไปตามล่าเจ้าโกแมน ใช่ เหนื่อยชิบเป่งเลยโกแมนมันจบแล้ว หยุดเรื่องบ้าๆนี้ซะ โอ้โหสวัสดีสหาย ยินดีต้อนรับสู่ตึกโกแมนนะ แต่นายพลาดแล้วว่าฉันมีอะไรฉันขอแนะนำให้เจ้ารู้จักกับ ผลงานชิ้นโบแดงของฉันโรนิน ฮะโรนินนั่นเหรอ เป็นไปไม่ได้ ฉัน นี่แกมีโปรเจกต์ของแกแล้ว อืม ฮ่า ฉันคือ โรนินผู้ยิ่งใหญ่ ฉันจะยึดครองโลก มันเป็นไปไม่ได้หรอก จิม อย่า อย่านะจิมมี่ไม่นะจิมมี่ อย่าพลังจิต เออ โยนมาทิ้ง เออ ไม่
ปีเตอร์
เออ
ปีเตอร์ดูนี่
ไม่ ไม่นะจิมมี่ แก อย่า อย่า นี่นะ อือ เฮ้ย นี่ เอื้อ ไม่ ปิ้ว แป่ง พลาดเป้า พลาดเป้า อาวุธของข้า ฮือ ชิงโอ้โหแกมีดาบเหมือนฉันเลยนี่ ยา เอ้ย เออ อ้อ ฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะโรนิน เฮ้ยทิ้ง เออ แป่ง อุ้ยเออเป่ง นี่นะแกตายโรนินย่า อ้อ อ้อ เออ ยา เออ Yes โอ้ อา แขนฉัน เออ อ้อโอ้ ยา อุ้ยกระสุน โอ้ โอ้ มันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้ไม่เคยเคยปราบข้ามาก่อน เออ อ่า มันจบแล้วโรนิน ใช่มันจบแล้วนายหนีไม่รอดแน่ หนีไม่รอดงั้นเหรอ แต่ฉันมีบางอย่างที่ฉันยังไม่ได้บอก ฉันมีบางอย่างที่ฉันจะ ยังไม่ได้บอกว่าฉันอยากจะบอกตอนนี้ อะไรนี่แกจะทำอะไร ลาก่อนตะลาก่อนไอ้พวก ลาก่อนนะสหาย ลาก่อนนะสห หาย นี่เจ้าโกแมนมันทำอะไรของมันเนี่ย แต่อย่างน้อยเราก็ช่วยโลกนี้ได้ ใช่ เราสามารถช่วยโลกนี้ได้แล้ว เอาละ แต่จิมมี่เขา ใช่ เขาไม่รอดแล้ว แต่อย่างน้อยเราก็สามารถช่วยโลกได้ จบ ถ้าทุกคนชอบเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ด้วย อาจแต่ครั้งหน้าอาจจะมีซีซั่นสองนะ แค่นี้